ในอนาคตนะฮะอาจจะเป็นนายประตูที่เป็นหนึ่งในโกตัวท็อปของโลกก็ได้นะครับ มีการเปิดเผยว่ารูเบนอโมริมบอสเจ๋งครับหวังว่าเซเน่ลัมเมนนายประตูคนใหม่ของแมนยูเนี่ย อาจจะเป็นโกตัวท็อปในอีกสามปีข้างหน้านะครับ รูเบนอโมริมครับกุนซือแมนยูคาดหวังว่าเซเน่ลัมเมนครับผู้รักษาประตูของแมนยูจะยกระดับกลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกภายในเวลาสามปีข้างหน้า ลัมเมนเนี่ยย้ายจาก Royal Antwerp ครับมาอยู่กับแมนยูในวันสุดท้ายของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาค่าตัว สิบแปด ล้านปอนด์ ด้วยความหวังที่จะแก้ไขวิกฤตผู้รักษาประตูที่หลอกหลอนไม่จบไม่สิ้นตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมา นายทวารชาวเบลเยียมอย่างเซเน่ลัมเมนครับ โหก็ถือว่าต้องนั่งสำรองอยู่สามเกมแรกหลังย้ายมาร่วมทีมแมนยูนะแต่ในที่สุดก็ได้ลงเล่นนัดแรกในเกมกับซันเดอร์แลนด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับพร้อมโชว์ความหนึบอ่าได้เซฟอยู่นะก็โชว์ความยอดเยี่ยมครับช่วยแมนยูกลิบเก็บคลีนชีทได้เป็นครั้งแรกของฤดูกาลนะครับ รายงานข่าวล่าสุดบอกว่ากุนซือแมนยูอย่างรูเบนอโมริมเนาะให้ความสำคัญกับผู้รักษาประตูคนใหม่ของเขาเป็นอย่างมากโดยให้คำแนะนำนะอย่างเอาใจใส่ราวกับเป็นพ่อนะครับรูเบนอโมริมนะครับมองว่าเซเน่ลัมเมนก็คือจิบูกุตัวคนใหม่ของแมนยูโดยมั่นใจว่านายประตูคนนี้นะจะสร้างชื่อให้กับตัวเองเป็นผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกภายในเวลาสามปีก็คือจนถึงปีสองพันยี่สิบแปด เชื่อกันว่ากูตัวนายทวารของมาดริดเนี่ยก็กำลังให้คำแนะนำแก่รุ่นน้องร่วมชาติรายนี้ เพื่อช่วยให้เขาปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้อย่างรวดเร็วและความกดดันที่มาพร้อมกับการเล่นให้กับสโมสรใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อย มันอาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์นะว่าจะทนแรงกดดันได้หรือไม่นะครับ สำหรับทางด้านของเซเน่ลัมเมนนะครับมีการเปิดเผยว่าอโมริมหวังว่าลัมเมนเนี่ย น่าจะกลายเป็นโกตัวท็อปในอีกสามปีข้างหน้าให้กับทีมหรือว่าให้กับสโมสรใหญ่ๆนะครับ นะก็รอดูแล้วกันนะว่าหลังจากนี้สถานการณ์ของนายทวารรายนี้ จะเจอจรัสที่แมนยูมากน้อยขนาดไหนนะครับก็รอดูว่าผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างจริงๆนะครับ